รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกหมุนวนแปลเปลี่ยนไป อาจเกิดภัยได้ทุกวัน เราต้องตามให้ทันให้เข้าใจ เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไป ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ตลอด แผ่นดินไหวจากทางโน้นส่งสึนามิมาทางนี้ เธอรู้ระวังให้ดีก็ไม่ตาย เชื้อโรคร้ายเราต้องรู้ภัยธรรมชาติต้องตามดู ทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ ทุกคนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการรอบรู้ภัยพิบัตินะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับพัสตะแสงแก้วรายการของเรานะฮะก็จะมาช่วยส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะฮะภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ชื่อว่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับวิทยากรกิตติมศักดิ์ของเราซึ่งเราได้รับเกียรตินะฮะจากผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะขอต้อนรับนะครับท่านดรวัฒนากันบัวครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะวันนี้เราจะพูดถึงนะครับฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะฮะซึ่งเราก็จะเจออาจารย์มาบ้างแล้วนะฮะในหลายๆเทปที่ผ่านมานะฮะสำหรับฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสามอันนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
มันมีลักษณะที่คล้ายๆกันไม่เหมือนกันครับครับผม
คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะ แบ่งยังไงบ้างอย่างฟ้าแลบคืออะไร
เราต้องรู้ว่าลักษณะของตัวธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันมีเกิดการเคลื่อนที่ของประจุนะการที่เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องคือการเคลื่อนที่ของประจุมันจะมีประจุบวกกับประจุลบนะครับ
อืม อ่าฮะ ครับ
ถ้าเราดูตามภาพนี้เลยนะจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ในก้อนเมฆเนี่ยมันจะมีประจุที่เป็นประจุบวกกับประจุลบ
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้ามีประจุที่เกินไม่มีคู่จับมันก็มีการเคลื่อนที่ของตัวประจุก็เลยกลายเป็นฟ้าแลบ
อ
ที่เราเห็นนี่เองนะครับ
ืมนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Presentation นะครับที่ท่านด็อกเตอร์เนี่ยนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมนะฮะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะอันนี้จากประจุอิเล็กตรอนภายในก้อนเมฆนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าแปลเป็นภาษาที่ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆคืออะไรฮะ
ก็คือลักษณะประจุไฟฟ้าที่อิสระไม่มีการจับคู่กันนะครับหมายความว่าไม่ครบคู่มีการเคลื่อนที่ออกืมานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการเคลื่อนที่จากประจุบวกไปหาประจุลบ
ครับ อ ม อ่าฮะ ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเกิดฟ้าแลบก่อนดีกว่า
ดูฟ้าแลบนิดนึงก่อนนะก็คือลักษณะเห็นไหมฮะมีการเหนี่ยวนำประจุก็คือมีประจุบวกด้านบน
อ่ะ ครับ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ด้านล่างมีประจุลบ ก็จะเป็นฟ้าแลบก็คือการเคลื่อนที่ของประจุจากประจุบวกไปประจุลบ
ครับ
ที่เราเห็นนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก้อนเมฆก้อนเดียวกันนะครับก็จะเกิดอย่างนี้แต่ถ้าเป็นคนละก้อนกันก็คือจากประจุบวกของก้อนนี้วิ่งมาประจุลบของก้อนนี้
อ๋อ อืม อืมก็คือ
เห็นไหมฮะแต่ถ้า ถ้าในตัวมันครบคู่กันอยู่แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่ไม่ไม่ครบคู่กันเนี่ยมันก็ต้องวิ่งมาเห็นกระแสไฟฟ้าที่
อ๋
กระจายอยู่แบบนี้ให้เราเห็นนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอืมอันนี้คือปรากฏการเกิดของเขาอ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดลักษณะฟ้าร้องอย่างอธิบายไปสักครู่นี้นะฮะ
อ่าฮะ
ฟ้าแลบฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่าเนี่ยทำให้เกิดความแตกต่างของศักย์ไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นฟ้าร้องเนี่ยเกิดจากอุณหภูมิก็คือเวลาที่สายฟ้าวิ่งผ่านตัวอากาศเนี่ยก็จะเกิดความร้อน
ครับ อ่าฮะ
การขยายตัวของความร้อนในอากาศที่ตัวเนื้ออากาศเนี่ยก็จะทำให้เกิดเสียงคือพูดง่ายๆการขยายตัวของอากาศทำให้เกิดเสียงนั่นเอง
อ๋อครับ อืมนะฮะ
นะครับ ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมให้กับ Big M เข้าใจก็คือว่า
อ่าฮะ
เรามาดูว่าเอ๊ะทำไมฟ้าแลบฟ้าร้องมันมีความแตกต่างกัน
ครับ
ฟ้าแลบจะเห็นแบบเร็วมากปุ๊บแล้วก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องที่หลังเพราะอะไรทราบไหมครับ
อืมเพราะอะไรฮะอาจารย์
คือแสงมีความเร็วมากกว่าเสียงนั่นเอง
อ๋อก็คือการเดินทางของแสงเนี่ยจะมีความเร็วมากกว่าเสียงซึ่งเราจะเห็นแสงของฟ้าแลบก่อนก่อนที่จะเสียงมา
ใช่ครับผม ก็คือลักษณะของแสงนี่ก็คือใช้ความเร็วประมาณ
อืม
สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ
โอ้โห
นะครับส่วนเสียงเนี่ยมีความเร็วคือหนึ่งส่วนสามกิโลเมตรต่อวินาที
เร็วมาก ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะวัดลักษณะของฟ้าและฟ้าร้องว่าเกิดห่างจากเราเนี่ยกี่กิโลเมตร
อืม ครับ
วิธีการก็คือเราสามารถที่จะนับในในใจตอนที่เกิดฟ้าแลบและฟ้าร้องเนี่ยนับว่าสมมุติมีสามวินะครับเราก็เอาเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยคูณกับสาม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นระยะที่ฟ้าและฟ้าร้องเนี่ยอยู่ห่างจากเรานี่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อ๋ออืมอืมอืมเป็นหลักการพื้นฐานง่ายๆนะฮะก็คือสามารถวัดระยะทางได้นะฮะ
อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานนะในการ ครับ ใช่ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่บิ๊กเอ็มถามเกี่ยวกับฟ้าผ่าคืออันนี้
อ่าฟ้าผ่านะฮะมันสืบเนื่องมาจากฟ้าแลบฟ้าร้องยังไงครับอาจารย์
นะครับ ก็คือลักษณะเป็นการถ่ายประจุคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะฟ้าผ่านี้ยิ่งใหญ่กว่าก็คือลักษณะอิเล็กตรอนนะฮะที่ลงมานะครับก็คือเป็นขั้วลบเห็นไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
แล้ววิ่งลงมาที่เป็นขั้วบวกด้านล่าง
อืม
ซึ่งที่เราเคยดูข่าวที่มีกวาง แถวนอร์เวย์นะจำได้ไหมฮะ
อ๋ออ่าอ่าที่ต่างประเทศนะครับ
แล้วก็อยู่เป็นฝูงเลยประมาณสามร้อยตัวเนี่ยโดนเปรี้ยงเดียวตายทั้งสามร้อยตัวเลย
ตายยกฝูงเลยนะฮะ
แสดงว่าอันตรายจากสายฟ้าเนี่ยน่ากลัวมากๆเลย
อันนั้นก็คือเกิดจากอ่าประจุไฟฟ้านะฮะจากข้างบนก้อนเมฆโอ้โหนะฮะถ้าเกิดเป็นคนนี่อันตรายนะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องนะฮะ ไม่ไม่เหลือครับ
นะฮะ ถึงชีวิตได้นะครับอ่าอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
อันนี้เป็น ฟ้าและฟ้าร้องที่มีผลต่อตึกรามบ้านช่องนะฮะจากภาพที่เราเห็นว่า
อืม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 
ตึกรามบ้านช่องนี้มักจะต้องมีสายล่อฟ้าเพราะว่าถ้า
ครับ อ่าใช่
ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือความเสี่ยงก็คือไม่มีที่รวมประจุไฟฟ้ามันก็จะไปผ่าบริเวณที่อาจจะเป็นจุดสำคัญ
ครับ อ๋อ
ที่เราไม่อยากให้มันผ่าเราก็เลยมีจุดแบบว่าจุดรวมซะเลยว่ามี
ที่เขาเรียกว่าสายล่อฟ้า
เพราะว่าตรงนั้นจะมีสายแล้วก็สายกราวลงพื้นไปเลยนะ
ครับ
ก็จะไม่มีอันตรายนะครับ
อ่าอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้เป็นจุดเสี่ยงของการเกิดฟ้าผ่าไหม
ใช่ครับผมพื้นที่โล่งนะฮะ
ครับ
หรือว่าจุดสูงสุดนะครับ
จุดสูงอะฮะ
แล้วก็วัตถุที่เคลื่อนที่
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะ
ได้เลยฮะ
วัตถุเคลื่อนที่เป็นจุดเสี่ยงของการเกิดฟ้าผ่ายังไงอย่างสมมติผมขับรถอยู่เนี่ยผมมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกฟ้าผ่าไหม
คือรถนี่มันเป็นลักษณะมียางช่วยเป็นฉนวนนอกจากรถตุ๊ก
อ๋อ อ
ที่เปิดประทุนหน่อยหรือว่าลักษณะรถที่
ืมอ๋อ มอไซค์มอไซค์ได้ไหม
ยางยางเป็นเหล็ก
ยางเป็นเหล็ก
มอไซค์ก็โดนเพราะว่ามอไซค์เป็นเนื้อหุ้มเหล็กใช่ไหมฮะลักษณะของข้างภายนอกเหมือนอิเล็กตรอนล่อฟ้าเลยวิ่งมาด้วยความเร็วสูงอย่างนี้นะฮะ
ครับ โอ้โห อ่ะฮะ อื ม
แล้วก็สนามฟุตบอลอะไรพวกนี้ที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งหรือพื้นที่สูงเนี่ยนะฮะต้นมงต้นไม้สระว่ายน้ำ
โอ้โหสนามฟุตบอล ครับ อ่ะฮะ อืม
บ้านเรือนแล้วก็ตัวมนุษย์เนี่ยเป็นเสี่ยงดีเพราะเพราะมนุษย์มีความร้อนในตัวเองสูง
อ่าอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
ฮะอันนี้เป็น side flash ก็คือ
ครับ
ถึงคนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเมื่อฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเนี่ยตัวคล้ายๆกับเหนี่ยวนำนะครับ
อืม ครับ
ไฟฟ้าก็จะ surge เข้ามาหมายว่ากระแทกเข้ามาหาตัวเราได้
อ๋อคือไม่จำเป็นที่ฟ้าเนี่ยจะต้องผ่าลงมาที่ตัวเราเราก็สามารถที่จะรับผลกระทบได้อย่างสมมุติว่า
ตรงๆใช่ฮะ
ผมไปยืนใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่ๆเลย
ใช่ครับ
ฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้ปุ๊บผมโดน
แน่นอนครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นภาพนะฮะคนที่ถูกฟ้าผ่านะฮะ
โอ้โห เดี๋ยวฮะ ทำไมมันถึงว่า มีรอยอย่างเงี้ยฮะ
มี ก็คือเหมือนกับตัวเส้นเลือดฮะเส้นเลือดฝอยแตก
อ่าฮะ
คอนเซปต์ของลักษณะฟ้าฟ้าผ่านี่ก็คือเหมือนเราโดนไฟดูดนะต่อไปอันนี้คือที่โล่งแจ้งเราเล่นฟุตบอลฟุตบอลกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า นักฟุตบอลกำลังเตะบอลกันอยู่แล้วก็ฟ้าผ่าลงมานี่คือภาพเหตุการณ์จริงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันนะครับตัวจากฟ้าผ่าดูวิธีต่างๆที่เราเห็นมานะครับก็หลีกเลี่ยงต้นไม้นี่ฮะเห็นไหมโทรศัพท์มือถือนี่ก็ห้าม
ครับ อืมอ่าฮะ อ่ะ ควรงดเลยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมอ่าอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
ครับ อันนี้วิธีการปฏิบัติตัว
ครับ
อย่างคนแรกนี่ก็คือไปกลัวเกินเหตุฮะเอาตัวแนบไปกับพื้นซึ่งผิดหลักนะฮะนอนราบ
ถือว่าผิดนะฮะ
เพราะว่าสัมผัสกับพื้นเนี่ยมากเกินไป
ครับ
นะครับเวลาฟ้าลงเปรี้ยงเนี่ยก็อาจจะ surge เข้าหาตัวเองได้แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือย่อตัวต่ำเก็บคองอเข่านี่ฮะแล้วก็ทำปลายเท้าให้สัมผัสกับพื้นน้อยที่สุด
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เย่งๆไว้นะฮะแล้วก็ย่อตัวอันนี้เป็นวิธีที่ถูกที่สุดนะฮะ
อืม นะฮะคุณผู้ชมจำไว้เลยนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องนะฮะถ้ากลัวจะถูกฟ้าผ่านะฮะให้ทำดังรูปที่สองนะฮะนั่งยองๆนะฮะเท้าชิดเอามือปิดหู
ฮะแล้วก็ปลายเท้าอย่าห้ามนอนราบนะฮะ
นะฮะอย่าไปนอนราบเด็ดขาด นะฮะ
นะครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันนะฮะแล้วก็สาเหตุการเกิดแต่ถามก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วนะฮะประเทศไทยเราเนี่ย ถามว่าภูมิประเทศทางแถบภาคไหนที่เกิดพวกฟ้าผ่าบ่อยๆอาจารย์
ภาคกลางนะครับภาคกลางแล้วก็ทางด้านภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ครับเพราะว่าลักษณะของกลุ่มเมฆด้วยครับ
อืม ครับ
คือการจะเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องหรือฟ้าผ่าจะต้องเป็นเมฆ ซี บี หรือเมฆใจร้ายก็คือคิวมูโลนิมบัสที่เราเรียนไปก่อน
อืม อ่าอย่างที่เราอ่าที่เราที่เราเคยคุยกัน
อ่าตัวนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเมฆก้อนโตๆอ่าเป็นรูปทั่งนะฮะ
ครับ
สายฟ้าหรือว่าลักษณะของฟ้าผ่าที่ลงมานี้จะมีกำลังแรงมาก
อืมอันตรายนะฮะอันตรายนะแล้วเราสามารถที่จะดูได้ไหมว่าเขาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อันตรายมากๆครับ ก็คือเอ่อจากทฤษฎีเขาพูดกันก็คือมีไฟฟ้าสถิต
ครับ
คือถ้าเรารู้สึกว่ามีผมกับปลิวขึ้นในแนวดิ่งนะฮะ
อ่าฮะ
แสดงว่าตอนนั้นมีไฟฟ้าสถิตอยู่ตัวคุณละ
โอ้โห
คุณก็จะเป็นคู่บวกแล้ว แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมันลงมาแล้วหาตัวคุณนั้นคุณต้องยืนตำแหน่งใหม่แล้วต้องหาตำแหน่งหรือว่าต้องเคลื่อนที่อ่ะ
เออ โอ้โห อ่า ขยับตัวเองหนีแล้วแหละนะฮะไม่งั้นจะถูกฟ้าผ่าได้
ขยับไปแล้วนะฮะ คือเราถ้าเราต้องดูประกอบกันคือต้องมีมีเมฆ ซี บี ด้วย
อื ม
มีเมฆคิวมูโลนิมบัสเป็นเป็นเป็นแหล่งไฟฟ้าอย่างดีเลย
คือเมฆเจ้าเมฆใจร้ายเนี่ยอันนี้คือน่ากลัวมากนะฮะและเห็นบอกว่านอกจากทำให้เกิดฟ้าผ่าแล้วอันนี้ยังทำให้เกิดพายุด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมนะฮะก็น่ากลัวมากนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาระดีๆนะฮะที่วันนี้ท่านดรเนี่ยนำมาฝากกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่อาจจะรู้จักแค่ว่าฟ้าแลบเป็นยังไงฟ้าร้องเป็นยังไงนะฮะฟ้าผ่าลักษณะแบบไหนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุการเกิดเป็นยังไงหรือว่าเราควรจะสังเกตยังไงนะฮะแล้วก็ควรจะพาตัวเราเองเนี่ยให้อยู่ในที่ปลอดภัยยังไงเมื่อเวลาฝนตกหรือมีฟ้าแลบฟ้าร้องนะฮะเพื่อไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยถูกฟ้าผ่านะครับวันนี้ก็
ถูกต้องครับ
ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านดรวัฒนากันบัวเป็นอย่างมากเลยครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
เออคนเรามันก็แปลกจริงๆนะยิ้ม สาบานกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังผิดทุกทีเลยอะดูอย่างพี่แพนข้างบ้านฉันสิ สาบานว่าจะไม่ไปกินเหล้าสุดท้ายก็กลับไปกิน นี่ขนาดสาบานให้ฟ้าผ่าตายนะยังกล้ากินเลย <laughs> ฉันละขัน
ถ้าเกิดว่าคนที่ผิดคำสาบานแล้วฟ้าผ่าจริงอ่ะฉันว่านะ
อืม
ป่านเนี้ยมันคงจะผ่าดังสนั่นลั่นทุ่งไปแล้ว
อืม
อุ้ย
อุ้ย
นั่นฟ้าผ่ากลางทุ่งเลยอ่ะสงสัยจะมีคนผิดคำสาบานได้เลยตายแน่ๆ
ก็จะบ้าเหรอยิ้มฟ้าผ่าไม่ได้เกิดจากการสาบานแต่มันเป็นเหตุการณ์จริง
เอ้าเหรอ แล้วมันเกิดเพราะอะไรเล่า
ไอ้ฟ้าผ่าเนี่ยนะมันเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติของฝนฟ้าคะนองหรือเมฆก้อนหนึ่งเนี่ยมันเก็บประจุไฟฟ้าหลังจากนั้นน่ะแล้วมันก็คายประจุไฟฟ้าออกทำให้เกิดฟ้าผ่าลงสู่พื้นโลกไงเล่า
อ๋อ
อืม
ฟ้าผ่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
เฮ้ยไม่พอใจจำผู้ชายคนเมื่อวานที่เราไปเจอได้ปะคือแบบแซ่บมากอ่ะ
เฮ้ย
คนนั้นน่ะ
คนไหน
เฮ้ยเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่ชอบอ่ะ
แล้วเมื่อวันก่อนนะฉันไปอ่านข่าวมา เขาบอกว่ามีพริตตี้สาวสวยคนนึงนะกำลังเดินลงมาจากรถเมล์อยู่ดีๆนะฟ้าผ่าตุ้มตายเลยอะเธอ ใช่เหรอ ใช่สยองมากเลยอะ
มันจะเกิดกับเราไหมอ่ะฉันกลัว
มาอีกแล้วอะ โอ๊ยเราจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยสาวๆได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมฟ้าผ่าดังสนั่นเลยอ่ะ
ใช่ฉันกลัว ยิ้ม
เฮ้ยไม่ต้องกลัวตั้งสติแล้วฟังฉันนะฉันมีวิธีรับมือจากภัยฟ้าผ่าได้
ยังไงอะ
วิธีป้องกัน ไฟฟ้าออกให้หมด และควรดึงเสาอากาศของโทรทัศน์ออก เพราะฟ้าอาจผ่าและทำให้กระแสไฟฟ้ากระชากเครื่องใช้ไฟฟ้าจึงอาจเสียได้ เจ็ด หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับโลหะทุกชนิด เนื่องจากโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้า และอย่าอยู่ใกล้สายไฟ แปด หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำ เพราะเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเอง เก้า ควรเตรียมไฟฉายไว้ส่องดูทาง เพราะอาจเกิดไฟดับ แต่ไม่ควรใช้เทียนไขในบ้าน เพราะอาจเสี่ยงต่อไฟไหม้
อืม แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกับเสียงฟ้าผ่าอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ และจากนี้นะเราก็จะทำตามแนวทางการป้องกันฟ้าผ่าตามที่เธอบอกเป็นอย่างดีเลยแหละ
ใช่แล้ว
อ้าวจะมากิ้งกันทำไมล่ะ ก็ทำตามแผนป้องกันฟ้าผ่าสิสาวๆ
มันกลัวนี่
อืม ไม่ต้องกลัว
อ๋อ โอ้ยมันก็
กลัวทำไมไม่ต้องกลัว
ก็กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก
เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไป ทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ ตลอด ทุกคนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ